ลง
ขึ้นมา เกี่ยวลงทั้งคุณล่ะทั้งสุดทั้งคุณแล้วก็ เอาขึ้นมาสองเส้นแล้วก็สูดออกก็เอาใส่กาก สูดออก
ที่บอกอีเนี่ย
เอาลงนี่
โอ้
เออ เอา
ไล่เรียบแต่ว่าหรู
มันเป็นดอก เขาบอกกระทั่งเป็นดอก
โอ้ ยตรงนี้เนาะบัด
เกี่ยวลงบ่ได้
เกี่ยวกำลังฝึกเอา อย่าหลุดได้อีหล่าเอ้ยอย่าขายขี้หน้าแม่เด้อ
เส้นเออเส้นไตนั่นล่ะเอาลงเอาควมไปควมเขียวขึ้นไป
นี่บ่ โอ้พี่บ่พี่บ่โอ้จังสี่
ควมสองเส้นขึ้นมา
นี่แม่
สองเส้นนั่นละ
เฮ็ดจังสี่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย แต่พ่อมันงามเนาะก็เจ้าเฮ็ดงามพะโล มาหัดเอาน้ำพีน้ำนองนี่ล่ะโอ้ยแม่นอีหลีตัวไหนแม่นเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาหนักจริงเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเลยครั้งแรกเด้อนี่เด้อ
เอาบานเอาขาวว่ะ
เรียกกันก่อน สีขาวเด้อบันเด้อพี่น้องเลย
เอาบานเอาขาวว่ะ
เรียกกันก่อน สีขาวเด้อบันเด้อพี่น้องเลย เอาเบิ่งในเงี้ยจันมาบอกเฮ็ดจังสีตัวนี้พี่น้องเอ้ย แต่พ่อมันงามเนาะก็เจ้าเฮ็ดงามพะโล มาหัดเอาน้ำพีน้ำนองนี่ล่ะโอ้ยแม่นอีหลีตัวไหนแม่นเรียบร้อยเรียบร้อย เด้อพี่น้องมาหัดตำศาสตร์
เอาน้ำไปย่ำเย็นเลยล่ะ
น้องเฮ็ดจังซี่น้องแม่นบ่แง่จันแงนขึ้นแม่แบบนี้มาแง่จัน นี่แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะมึงเอาไป
โอ้แม่นเอ้ยหลงพี่น้องเลย จังซี่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ศาสตร์ก็เจ้านี่มันไล่งามเด้อมาเสือเด้อพี่น้อง ตำขายเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อพี่น้อง
เอา สอดแล้วเด้อว่ะ
มาหัดเอาน้ำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยหาเดี๋ยวไปเอาผือมาตำศาสตร์ นะ เด้อไป เด้อพี่น้อง
ว่าบ่เข้ากันเขาคู่เดียวกันมันบ่แม่นได้งูลงงูลง
ฮะ บ่ฮู้ลงบ่โอ้สิบ่
เออ เออ
โอ้
แล้วกูก็สิได้เฮ็ดให้คือเก่านั่นล่ะ
เออเฮ็ดจ้ะเฮ็ด
ว่าบ่เข้ากันเขาคู่เดียวกันมันบ่แม่นได้งูลงงูลง
ฮะ บ่ฮู้ลงบ่โอ้สิบ่
เออ เออ
โอ้
แล้วกูก็สิได้เฮ็ดให้คือเก่านั่นล่ะ
เออเฮ็ดจ้ะเฮ็ด เอาเบิ่งในเงี้ยจันมาบอก จับนี่เลยเด้อพี่น้องสวยๆเด้อจ้านี่ เดี๋ยวยายต่อสิตามเองเด้อบานนี่จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าเด้อซ้ำนี่เลยจ้า เอาเบิ่งในเงี้ยจันมาบอก
เอาแม่นสิแม่นล่ะ
เพิ่นว่าสิไปหยอดน้ำกรดก็ยากคือเก่า
น้องตอนนี้เฮ็ด
ใส่ข้างไหน
สิเว้าใส่กันที่กันยังบ่กันได้
ขนาดหัดได้พี่น้องเฮียแตกเฮียแตนอยู่ เด้อพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ให้เพิ่นเบิ่งนำแน่โอ้ยละติพี่น้องบัดหนึ่งสองสามนี่ เกี่ยวขานี่ก็ได้พี่น้องบาน เกี่ยว เฮ็ดจังสีตัวนี้พี่น้องเอ้ย แต่พ่อมันงามเนาะก็เจ้าเฮ็ดงามพะโล มาหัดเอาน้ำพีน้ำนองนี่ละโอ้ยแม่นอีหลีตัวไหนแม่นะเรียบร้อยเรียบร้อย มาเบิ่งในเงี้ยจันมาบอกเลยพี่น้องให้เฮ็ดเอาตามกันเด้อ ทางพี่ตัวน้องทางพี่แล้วว่า ไล่งามๆเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ มาเบิ่งในเงี้ยจันมาบอกเลยจ้า
มันบ่เข้ากันเขาอู้เดียวกันมันบ่แม่นได้ฮูบลงฮูบลง
บ่ฮูบลงบ่โอ้สิบ่
เออ
โอ้
แล้วกูก็สิได้เฮ็ดให้คือเก่านั่นล่ะ
เออเฮ็ดเฮ็ดจ้ะเฮ็ดเด็กลง
ขึ้นมา เกี่ยวลงทั้งพุ่นล่ะทั้งพุ่นทั้งพุ่นแล้วก็ เอาขึ้นมาสองเส้นแล้วก็สูดออกก็เอาใส่กาก เอาไป
โอ้ยแม่นเอ้ยหลงพี่น้องเอ้ย จังสีเด้อพี่น้องเอ้ยบัวสาดก็เจ้านี่มันไล่งามเด้อมาเสือเด้อพี่น้อง ตำขายเด้อพี่น้องเอ้ย
มันบ่เข้ากันเขาอู้เดียวกันมันบ่แม่นได้ฮูบลงฮูบลง
บ่ฮูบลงบ่โอ้สิบ่
เออ
โอ้
แล้วกูก็สิได้เฮ็ดให้คือเก่านั่นล่ะ
เออเฮ็ดเฮ็ดจ้ะเฮ็ดเด็ก
เอาไป
โอ้ยแม่นเอ้ยหลงพี่น้องเอ้ย จังสีเด้อพี่น้องเอ้ยบัวสาดก็เจ้านี่มันไล่งามเด้อมาเสือเด้อพี่น้อง ตำขายเด้อพี่น้องเอ้ย
สองเส้นนี่นี่
นี่ความขึ้นมาสิ
สองเส้นอยู่นี่อยู่
เออสองเส้นความขึ้นมา
เออก็
สอดลงนี้สอดที่ซ่องนี่บ่
เฮ็ดซ่องละดึง
โอ้ย ขนาดหัดได้พี่น้องเฮียแตกเฮียแตนอยู่ เด้อพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ให้เพิ่นเบิ่งนำแน่โอ้ยละติพี่น้องบัดหนึ่งสองสามนี่ เกี่ยวขานี่ก็ได้พี่น้องบาน เกี่ยว ที่บอกอีเนี่ย
เอาลงนี่
โอ้
เออ เอา
เด้อพี่น้องมาหัดตำสาด
เอาน้ำไปย่ำเย็นเลยล่ะ
น้องเฮ็ดจังซี่น้องแม่นบ่แง่จันแงนขึ้นแม่แบบนี้มาแง่จัน นี่แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
พี่น้องให้เฮ็ดเอาตำกันเด้อ ทางพี่ตัวน้องทางพี่แล้วว่า ไล่งามๆเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่
เอาหั่น
เจ้าเป็นเซียนตำสาดมาแต่ใดแต่ไหนแนว มาหัดเอาน้ำเพิ่นเนาะ โอ้ยอันทะละ จับนี่เลยได้อพี่น้องสวยๆได้อจ้านี่ เดี๋ยวยายต่อสิตามเองเด้อบานนี่จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าเด้อซ้ำนี่เลยจ้า ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องสวยๆได้อจ้านี่ เดี๋ยวยายต่อสิตามเองเด้อบานนี่จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าเด้อซ้ำนี่เลยจ้า โอ้ ต้องบอกอยู่สองเที่ยวสามเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
สอดแล้วเด้อ
มาหัดเอาน้ำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยหาเดี๋ยวไปเอาผือมาตำสาด เด้อไป เด้อพี่น้องกำลังฝึกเอา อย่าหลุดได้อีหล่าเอ้ยอย่าขายขี้หน้าแม่เด้อ
เอาหัน
เจ้าเป็นเซียนตำสาดมาแต่ใดแต่ไหนแนว มาหัดเอาน้ำเพิ่นเนาะ โอ้ยอันคลากำลังได้ไปได้สวย สำเร็จสำเร็จแล้วบัด เรียบร้อยเรียบร้อย เนี่ยมันเรียบร้อยเด้อ ตำได้ ขนาดหัดได้พี่น้องเฮียเตียนเฮียเตียนอยู่ <laughs> เด้อพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ให้เพิ่นเบิ่งนำแน่โอ้ยละติกำลังได้ไปได้สวย สำเร็จสำเร็จแล้วบัด เรียบร้อยเรียบร้อย เนี่ยมันเรียบร้อยเด้อ ตำได้จังสีตัวนี้พี่น้องเอ้ย แต่พ่อมันงามเนาะก็เจ้าเฮ็ดงามพะโล มาหัดเอาน้ำพีน้ำนองนี่ละโอ้ยแม่นอีหลีตัวไหนแม่นเรียบร้อยเรียบร้อย จำนี่เลยได้อพี่น้องสวยๆได้อจ้านี่ เดี๋ยวยายต่อสิตามเองเด้อบานนี่จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าเด้อจำนี่เลยจ้าเอ้ยจังสิจำได้เนาะ บ่แม่นว่าสิเห็นเหลียวเบิ่งเห็นเขาเจ้าเอาไปขายว่าง่ายๆบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย พอซื้อเขาเจ้าอยู่เด้แพงแน่ก็ได้ ไล่เรียบแต่ว่าหรู
เป็นดอก
โอ้ยจังได๋เนาะบัดนี้
เกี่ยวลง
เกี่ยวลง
เกี่ยวลงทั้งพุ่นล่ะทั้งพุ่นทั้งพุ่นแล้วก็ เอาขึ้นมาสองตีนแล้วก็สูดออกก็เอาใส่จาน
เอ้ยจังสิจำได้เนาะ บ่แม่นว่าสิเห็นเหลียวเบิ่งเห็นเขาเจ้าเอาไปขายว่าง่ายๆบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย พอซื้อเขาเจ้าอยู่เด้แพงแน่ก็ได้ เด้อพี่น้องมาหัดตำศาสตร์
เอาน้ำไปย่ำเย็นเลยล่ะ
น้องเฮ็ดจังซี่เนาะแม่นบ่แง่จันแงนขึ้นแม่แบบนี้บ่แง่จัน นี่แม่นบ่ จ้าพี่น้องบัด1 2 3นี่ เกี่ยวขานี่ก็ได้พี่น้องบานนี่ เกี่ยว จำนี่เลยได้อพี่น้องสวยๆได้อจ้านี่ เดี๋ยวยายต่อสิตามเองเด้อบานนี่จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าเด้อจำนี่เลยจ้า
เอาแม่
เพิ่นว่าสิไปหยอดน้ำกรดก็ยากคือเก่า
น้องตอนนี้เฮ็ด
ใส่ข้างไหน
เอาใส่จะดีกันยังบ่กันได้
ดีเลยเนาะ เอาเบิ่งในแง่จันมาบอก
เอาไป
โอ้แม่นเอ้ยหลงพี่น้องเลย จังสีเด้อพี่น้องเอ้ยบัวสาดก็เจ้าอยู่มันไล่งามเด้อมาเสือเด้อพี่น้อง ตำขายเด้อพี่น้องเอ้ยไล่เรียบแต่ว่าหรู
มันเป็นดอก
อืม
เขาบอกว่าเป็นดอก
โอ้ยจังไหนเนาะบัดนี้
เกี่ยวลง
เกี่ยว
เอาแม่น
เพิ่นว่าสิไปหยอดน้ำกรดก็ยากคือเก่า
น้องตอนนี้เฮ็ด
ใส่ข้างไหน
เว้าใส่จะดีกันยังบ่กันเด้ กูก็สิเอาอีกล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
เอาความหมายเอาจังซี่
เอาเส้นใต้บ่แง่จันเส้นใต้นี่บ่
เอาเส้นเออเส้นไตนั่นล่ะเอาลงเอาความไปความเขียวขึ้นไป
นี่บ่ โอ้พี่บ่พี่บ่โอ้จังซี่
ความสองเส้นขึ้นมา
นี่แม่
สองเส้นนั่นละ
ลง
ขึ้นมาเกี่ยวลงทั้งคุณล่ะทั้งสุดทั้งคุณแล้วก็เอาขึ้นมาสองเส้นแล้วก็สูดออกก็เอาใส่กลาง
เฮ็ดจังซี่ตัวนี้พี่น้องเอ้ยแต่พ่อมันงามเนาะก็เจ้าเฮ็ดงามพะโลมาหัดเอาน้ำพีน้ำนองนี่ล่ะโอ้ยแม่นอีหลีตัวไหนแม่นอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยอ่า
สูดออก
ที่บอกเลยเนี่ย
เอาลงนี่
โอ้
เออเอา
กำลังได้ไปได้สวยสำเร็จสำเร็จแล้วบัดเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยมันเรียบร้อยเด้อตามได้อจำนี่เลยได้อพี่น้องสวยๆได้อจ้านี่เดี๋ยวยายต่อสิตามเองเด้อบานนี่จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าเด้อจำนี่เลยจ้า
สองเส้นนี่นี่
นี่